โอเค สุริยะนมัสการ พนมมือกลางอก หายใจเข้าท้องพองค่ะ หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าค่ะ และหายใจออก หายใจเข้าท้องพองค่ะ หายใจออกท้องแฟบจากนั้นวางแขนข้างลำตัว หายใจเข้าวาดมือ คล้องแขนแนบหลังหูไว้ จากนั้นวาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกทวนย้อนกลับมา วางมือไว้ที่พื้น และวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกยื่นขาซ้ายออกไปวางหลังเท้าราบ ดันสะโพกไปด้านหน้าหัวเข่าค่ะตั้งฉากเก้าสิบค่ะคุณปู่ เลื่อนขาออกไป เลื่อนออกไป เลื่อนออกไปอีกลำตัวไม่ต้องดันเข้าไปให้ให้ดูเข่าประสุดูเข่าประสุ ดูเข่าป้าพรอ่ะ ดันสะโพกไปด้านหน้าสวยมากและดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิด ตา มองต่ำ ตำแหน่งเข่าเดินขาไปนิดค่ะคุณแดง อีกนิดนึง ขาหน้าค่ะขาหน้าค่ะ ขาหลังยืดออกไป ค้างท่านับหนึ่งเหยียบทำสัญลักษณ์ในใจไว้ นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็ม จากนั้นยกขาหน้าไปคู่ขาหลัง ดันหัวไหล่ลงต่ำ สู่ท่าสุนัขแหล่ลง นำเข่า อก และคางวางพื้นก้นโด่ง กลั้นลมหายใจ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัวสู่สุนัขแลขึ้น จิกไปเท้าโด่งสะโพกสูง สู่ท่าสุนัข แหล่ลง หายใจเข้ายกขาซ้ายไปไว้ด้านหน้าระหว่างมือ ดันลำตัว ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหลังไปคู่ขาหน้าพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าพนมมือคล้องแขนแนบหลังหูไว้วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกพนมมือกลางอก วางแขนข้างลำตัว หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่าง คล้องแขนแนบหลังหูวาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกย้อนกลับมาวางมือไว้ที่พื้นและวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกยื่นขาซ้ายออกไปวางหลังเท้าราบ ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้าไปคู่ขาหลัง ดันหัวไหล่ลงต่ำ สู่ท่าสุนัขแลลง นำเข่า อกและคางวางพื้นก้นโด่ง กั้นลมหายใจ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัวสู่สุนัขแลขึ้น จิกปลายเท้าโด่งสะโพกสูงสู่ท่าสุนัขแลลง หายใจเข้ายกขาซ้ายไปไว้ด้านหน้า งอเข่าฝาหลังเท้าราบ ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหลังมาคู่ขาหน้าพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าพนมมือคล้องแขนแนบหลังหูไว้ วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกพนมมือกลางอก วางแขนข้างลำตัวอิสระไว้ หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างคล้องแขนแนบหลังหูไว้วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออก ทวนย้อนกลับมาวางมือไว้ที่พื้น และวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกยื่นขาซ้ายออกไป วางหลังเท้าราบ ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่ เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิด ตามองต่ำ ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มนะคะยกขาหน้าไปคู่ขาหลังพร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำ สู่ท่า สุนัขแลลง นำเข่า อกและคางวางพื้นก้นโด่ง กลั้นลมหายใจ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัวสู่สุนัขแลขึ้น จิกปลายเท้าโด่งสะโพกสูง สู่ท่าสุนัขแลลง หายใจเข้ายกขาซ้ายไปไว้ด้านหน้าระหว่างมือวางหลังเท้าราบ ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิด ตามองต่ำ ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหลังมาคู่ขาหน้าพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าพนมมือคล้องแขนแนบหลังหัววาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกพนมมือกลางอก วางแขนข้างลำตัว หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกถลาลมลงมา วางมือไว้ที่พื้นและวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจำแบก จตุลังคะ หายใจเข้าสุนัขแหลกขึ้น หายใจออกสุนัขแหลก มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือจิกไปเท้าจ้ำวางสะโพกสู่ศพอาสนะ ยอดเยี่ยมมาก